เนื้อหาในช่องนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาสร้างความเสียหายแก่ผู้คน สถานที่หรืออื่นใด อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ถ้าชอบเนื้อหาช่องแค่เรื่องเล่า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับช่องแค่เรื่องเล่าอีกครั้ง วันนี้ อี พี ยี่สิบแปด ผมมีเรื่องแปลกๆมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเองเมื่อ สาม ปีที่แล้ว ตอนที่ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ จะเล่าให้ฟังว่าเราเจอสาวลึกลับคนหนึ่งที่ไม่ธรรมดาเลย บอกเลยว่าคืนนั้นจะลืมไม่ลง ผมชื่อเต้ อายุ สามสิบ ตอนนั้นเพิ่งโสด หลังจากเลิกกับแฟนเก่า เพื่อนๆเลยชวนไปเที่ยวทะเลเพื่อปลดปล่อยความเครียด ไปกันรวม แปด คน ห้าหนุ่มสามสาว แพ็คกระเป๋าไปพักรีสอร์ทเล็กๆ ที่เกาะแห่งหนึ่งในอ่าวไทย วันแรกก็เที่ยวธรรมดา เล่นน้ำ กินข้าว ถ่ายรูป บรรยากาศดีผ่อนคลาย วันที่สอง พวกเราตัดสินใจจัดparty ริมทะเล ซื้อเบียร์เหล้า เตรียมดนตรี บอกเลยว่ามันมาก ตอนเย็นก็เริ่มparty ริมชายหาดส่วนตัวของรีสอร์ท มีแสงไฟประดับ เพลงเปิดดัง บรรยากาศสนุกมาก ทุกคนดื่มกัน เต้นกัน เล่นเกม party ไปจนดึก ราวๆเที่ยงคืน ประมาณตีหนึ่ง เพื่อนๆเริ่มเมากลับห้องกันไปเกือบหมดแล้ว เหลือแค่ผมกับอีกสองคนนั่งดื่มต่อ ขณะที่กำลังคุยกัน ผมก็เห็นเงาคนเดินมาจากทางทะเล ตอนแรกคิดว่าเป็นคนเดินเล่นธรรมดา แต่พอมองดีๆ เป็นผู้หญิง สวยมาก ไอ้เต้ ดูสิ มีสาวเดินมา เพื่อนกระซิบ สาวคนนั้นเดินมาช้าๆ ใส่ชุดสีขาวบางๆ โปร่งใส ผมยาวปลิวไปตามลม หน้าตาสวยเหมือนนางฟ้า ที่แปลก เธอเดินเข้ามาตรงๆ ไม่ลังเลเหมือนรู้จักเรามาก่อน สวัสดีค่ะ ขัดจังหวะไหมคะ เสียงหวานใส ไม่เลยครับ เชิญนั่งสิครับ ผมตอบหัวใจเต้นแรง เธอนั่งลงข้างๆผม กลิ่นหอมๆลอยมา แปลกๆ เหมือนกินทะเลผสมดอกไม้ คุณมาเที่ยวกับเพื่อนเหรอคะ เธอถาม ครับ แต่พวกเขากลับห้องหมดแล้ว เหลือแค่เรา ผมพยายามเก็บสำเนียง เพื่อนอีกสองคนมองหน้าตาแปลกๆ พอเธอมาพวกเขาเงียบไป เหมือนจะไม่เห็นเธอ
ฉันชื่อมาลีน่า เธอแนะนำตัว ผมเต้ครับ มาลีน่า ชื่อสวยจัง เหมือนกับคนเลย เธอหัวเราะ เสียงใส เหมือนเสียงคลื่นซัดชายฝั่ง คุณมาจากไหนครับ ไม่เห็นพักรีสอร์ทนี้หรือครับ ฉันอยู่ที่นี่มานานมากแล้วค่ะ นานมากๆ รอใครสักคนที่เข้าใจฉัน คำตอบแปลกๆ แต่ผมไม่สนใจ เมาอยู่ แถมเธอสวยมาก
ดื่มเบียร์ไหมครับ ผมถาม ไม่ค่ะ ฉันไม่ดื่ม แต่ชอบดูคนอื่นดื่ม เธอยิ้ม เธอเลื่อนมานั่งใกล้ขึ้น จนเกือบชิดกัน ผิวเธอเย็นเฉียบ อาจจะเพราะลมทะเล คุณร้อนไหมคะ ไปเดินเล่นริมน้ำกันไหม ผมมองไปหาเพื่อน แต่พวกเขาหลับไปแล้ว นอนล้มอยู่บนเก้าอี้ ไปสิครับ ผมตอบโดยไม่ลังเล เราเดินไปริมชายหาด แสงจันทร์ส่องน้ำทะเลเป็นเงิน บรรยากาศโรแมนติกมาก สวยจังนะครับ ที่นี่ สวยกว่าฉันหรือคะ เธอถามเล่นๆ หันมาแย้มใส่ ตัวเธอเล็ก ใบหน้าขาวใส ดวงตาใสวาว ริมฝีปากอิ่ม ผมปลิวไปตามลม สวยจนผมอึ้ง ไม่มีทางครับ คุณสวยที่สุด เราเดินไปตามชายหาด เธอเล่าเรื่องทะเล เรื่องคลื่น เรื่องดาว ฟังแล้วผ่อนคลาย ระหว่างเดิน เธอจับมือผม มือเย็นเฉียบมาก แต่ไม่รู้ทำไม ผมรู้สึกอบอุ่น เหนื่อยหรือคะ นั่งพักกันไหม เธอพาผมไปนั่งบนโขดหินใกล้น้ำ ที่แห่งนั้นเงียบมาก มีแต่เสียงคลื่น คุณเป็นคนแปลกจังครับ แปลกยังไงครับ สวยจนไม่เหมือนจริง เหมือนฝัน เหมือน เหมือนผีหรือคะ เธอถามแล้วหัวเราะ ผมตกใจ ทำไมเธอถึงพูดแบบนั้น ไม่ใช่ครับ เหมือนนางฟ้า เธอเลื่อนมาใกล้ขึ้น ใบหน้าอยู่ห่างกันแค่นิดเดียว ขอดูดวงตาคุณได้ไหมคะ สวยจัง เธอเอามือมาลูบแก้มผม มือเย็นเฉียบ แต่ผมรู้สึกตื่นเต้น
เธอโน้มตัวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากเธอเย็นเฉียบ กลิ่นหอมหอมชวนให้หลงไหล คุณจะลืมฉันหรือคะ เธอถามเบาๆ ไม่มีทางครับ สัญญานะคะ สัญญาครับ แต่ขณะนั้นผมเริ่มรู้สึกงัวเงีย เหมือนจะหลับ เหล้าที่ดื่มมาเริ่มขึ้น คุณเหนื่อยแล้วค่ะ กลับไปพักก่อนนะ เธอยืนขึ้น มองผมด้วยสายตาเศร้าๆ เจอกันใหม่ใช่หรือครับ ถ้าคุณยังจำฉันได้ แล้วเธอก็เดินหายไปในความมืด ผมพยายามตาม แต่เดินไม่ไหว ง่วงมาก นั่งอยู่บนโขดหิน จนเพื่อนมาตามพบ พาผมกลับห้องไป ตื่นขึ้นมาเช้าวันรุ่งขึ้น ผมรู้สึกแปลกๆเหมือนฝันไป เล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่พวกเขาบอกว่าไม่เห็นผู้หญิงคนไหนเลย คิดไปเองหรือเมาหนัก เพื่อนล้อ ไม่ใช่ จริงๆ ถือสวยมาก ชื่อมารีนา มารีนา ชื่อแปลกจัง ฟังเหมือนนางเงือก ผมไม่เชื่อ เลยออกไปหาเธอแถวแถวรีสอร์ท แต่ไม่พบ ถามพนักงานรีสอร์ท ก็บอกว่าไม่เห็นผู้หญิงคนไหนเดินอยู่คนเดียวตอนกลางคืน วันที่สามผมยังหาเธอต่อ ถามประมงท้องถิ่น พี่เคยเห็นผู้หญิงเดินริมชายหาดตอนกลางคืนหรือครับ ฮะ ผู้หญิงแบบไหนเว้ย ผมบรรยายหน้าตาเธอ ปู่ประมงหน้าตาเปลี่ยน เออ เคยยาวๆ ผิวขาว ใส่ชุดขาวใช่ไหม ใช่ครับ พี่รู้จักเธอหรือครับ ปู่เงียบไป มองออกไปที่ทะเล ลูกเอ๋ย คืนไหนที่เห็นเธอ อย่าเข้าใกล้นะ ทำไมครับ เธอคนนั้นไม่ใช่คน ผมขนลุก คือว่าไงครับ
ปู่เล่าให้ฟังว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมีสาวท้องถิ่นคนหนึ่งชื่อมารีนาสวยมาก เธอมีแฟนเป็นนักท่องเที่ยวหนุ่มกรุงเทพ ดูแลกันดีรักกันมาก แต่พอหมดวันหยุดหนุ่มคนนั้นกลับกรุงเทพ สัญญาจะกลับมาหา มารีน่ารอ รออีกนาน เขาไม่กลับมา ไม่มีข่าวคราว เธอเศร้า คิดมาก รอจนเป็นโรค ร่างกายผอมแห้ง ใจแหว่งว้าง วันหนึ่ง เธอเดินลงทะเลไป หายไปไม่กลับ ศพเธอจมอยู่ใต้น้ำ ไม่เคยพบ หลังจากนั้นมีคนเห็นเธอปรากฏตัวทุกคืนเพ็ญ เดินหาคนรัก แล้วทำไมต้องไม่เข้าใกล้ครับ คนที่เธอลุ่มหลง จะโดนเธอหลอก ตามเธอลงทะเลไป ปู่บอกผมว่ามีผู้ชายหลายคนหายไปแล้ว หลังจากเห็นมารีนา พวกเขาจะหลงไหลเธอ คิดถึงเธอจนไม่สนใจอะไรอื่น แล้วในที่สุดก็จะเดินลงทะเลไปตามเธอ ลูกระวังนะ ถ้าเธอมาหาอีก อย่าไปด้วย ผมไม่เชื่อ คิดว่าปู่พูดขู่ แต่คืนนั้น ผมเริ่มฝันเห็นเธอ ฝันว่าเธอเรียกชื่อผม เต้ เต้ มาหาฉันสิ เสียงเธอใสมาก ชวนให้คิดถึง ตื่นขึ้นมา ผมอยากเจอเธอมาก คืนสุดท้ายที่พักรีสอร์ท ผมออกไปเดินคนเดียว ไม่ฟังเพื่อน ไปยืนริมชายหาดที่เราเจอกันครั้งแรก แล้วแล้ว เธอก็มา คุณมาแล้วค่ะ รอนานเลย มารีน่า คิดถึงมากครับ เธอยิ้มหวาน เดินเข้ามาหา คิดถึงฉันมากแค่ไหนคะ มากจนนอนไม่หลับ มากับฉันสิคะ จะพาไปที่สวยกว่านี้ เธอจับมือผม ดึงไปทางน้ำ ไปไหนครับ บ้านฉันค่ะ อยู่ใต้น้ำ สวยมากเลย ตอนนั้นผมตื่นตัว รู้ทันทีว่าไม่ธรรมดา
ใต้น้ำ คุณคือ ฉันคือมารีน่า คนที่คุณรัก ใช่หรือคะ มือเธอเย็นเฉียบ บีบแน่นขึ้น ผิวเธอซีดลง ตาเศร้าใส มากับฉันสิคะ เราจะอยู่ด้วยกันตลอดไป ผมพยายามสลัด แต่แรงเธอแกร่งมาก ไม่ ผมไม่ไป ทำไมคะ คุณไม่รักฉันหรือคะ น้ำตาเธอไหล แต่เป็นน้ำทะเล เค็มๆ รัก แต่ผมอยากอยู่บนบก ไม่ได้ค่ะ ทุกคนที่ฉันรักต้องอยู่กับฉัน เธอดึงแรงขึ้น ผมเกือบลื่นลงน้ำ โชคดีที่เพื่อนตามมาหา ตะโกนเรียก เต้ มึงอยู่ไหน เสียงเพื่อนทำให้เธอสะดุ้ง คลายมือ ครั้งหน้า ฉันจะกลับมา รอฉันนะคะ แล้วเธอก็หายไปในน้ำ หลังจากนั้นเราก็กลับกรุงเทพ ผมเล่าให้เพื่อนฟัง บางคนเชื่อ บางคนไม่เชื่อ แต่ที่แน่ ๆ คือผมไม่เคยลืมเธอ ทุกคืนฝันเห็นเธอ คิดถึง รอยยิ้ม เสียงหัวเราะ มีหลายครั้งที่อยากกลับไปหาเธอ แต่เพื่อนคอยเฝ้าไม่ให้ไป ผ่านไปหนึ่งปี ความรู้สึกค่อยๆจางลง ผมเริ่มมีแฟนใหม่ ชีวิตกลับมาปกติ ปีที่สอง ผมกลับไปเที่ยวที่นั่นอีกครั้งกับแฟนใหม่ คิดว่าจะไม่มีอะไร แต่คืนแรกที่นอนในรีสอร์ท ผมได้ยินเสียงเธอ เต้ คุณกลับมาแล้วค่ะ ผมตื่น มองรอบๆ ไม่มีใคร แฟนยังหลับสนิท เดินออกไปที่ระเบียง เห็นเธอยืนอยู่ริมทะเล สวยเหมือนเดิม แต่หน้าตาเศร้ากว่าเก่า ทำไมมาพร้อมคนอื่นคะ มารีน่า ผมมีแฟนแล้ว แล้วฉันล่ะคะ คุณลืมฉันแล้วหรือคะ น้ำตาเธอไหล ใจผมเจ็บ ไม่ลืม แต่เราเป็นไปไม่ได้ เป็นไปได้ค่ะ ถ้าคุณมาอยู่กับฉัน
นั่นคือเรื่องของผมกับมารีนาสาวลึกลับริมทะเล จริงหรือแค่ความฝัน ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ ๆ คือ ผมไม่เคยลืมเธอ และทุกครั้งที่ไปทะเล ยังคิดถึงเธออยู่ บางครั้งยามเศร้า ผมก็อยากกลับไปหาเธอ แต่รู้ว่าถ้าไป อาจจะกลับมาไม่ได้ ถ้าใครไปเที่ยวทะเล แล้วเจอสาวสวยเดินคนเดียวตอนกลางคืน ระวังนะครับ เพราะบางครั้ง ความงามที่เหนือจริง อาจจะไม่ใช่ของโลกนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ